สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่สุคนเนาะ ไปต่อคลิป อี พี ที่สองกันเนาะพี่น้อง เฮาสิไปอันหาอันรีวิว รีวิวสวนอันที่อันพ่อใหญ่โพปลูกกับบ่าวพ้วงอะไรพี่น้อง สวน สวนมันเนาะ สวนสวนมันสับปะหลัง แล้วก็สิไปหาหน่อไม้แอน หน่อไม้แอนไผ่ ไปหามาเมื่อแกงเลยพี่น้อง มามาฮอดสวนเฮาแล้วบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามันสิเกิดหลายส่ำใดเนาะ อ่าเกิดบ่นี้เพราะไหนเนาะพี่น้อง
อ่าฮะ หูน้ำดงเลยนะบ่ได้หัวละทั้งนั้น
บ่ได้มาสอบเนาะ เกิดดามกุกเนาะ
เอาพอปืนมาแล้วบัด
ตัวบ่เกิดหลายกว่าตัวเกิดไปจักเหี่ยวพี่น้อง
มันสาบมาแล้ว มันสาบใหม่
มาขุดคู่มันจนเมื่อยพี่น้อง ปูก็ไม่เมื่อยนะเอาไปเกิดมาเนี่ยเกิดดามต้นสองต้นมาเนี่ย
หลายคนยัง
ตายหลายกูยั่ง เสียดบาดนี่ อ่าปลูกไม่เมื่อยพี่น้อง เอาบ่ละอีหยัง เอาบ่ได้อีหยังเลยเนาะ นะ คู่เกิดประมาณสิบปลายต้นหนึงจ้ะพี่น้อง อื้อหือ สวน สวนบ่ใหญ่โพเนาะ ปลา อันนั้น คู่ชุมนี้แฮงบ่เกิดเพียงเลยเหรอ ตายเบิดเลยพวกชุมนี้นะ ขุดก็ไม่เมื่อยเนาะ อืม
การการทดสอบเนาะเนาะเดี๋ยวไปเนาะ
แล้วว่านี่ ชุมนี้คืออยู่ชุมนี้เนาะเกิดหลายอยู่แถวนี้ แถวนี้เพิ่นเพิ่นปลูก เพิ่นเพิ่นปลูกก้อนหมูเนาะพี่น้องเนาะอืมหมูหมู อืมได้หมูแล้วพี่น้อง นี่ มาสิเอาเมื่อเลยนะนี่เนาะ จักสิสุกหรือบ่สุกเนาะพากินเลยบ่ แซ่บเลยพี่น้องข้าเยอะได้หมูเนาะนี่ หมูหมูพ่อใหญ่โพปลูกเมียนให้เนาะปลูกเมียน เด้ หมากน้อยหมากไหนก็มี เป็นสองหมากเนาะ กกนี่ พี่น้องได้หมูหมากหนึ่งมาพาแล้วบัดนี้ มามาพาเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่ามันสิสุกหรือบ่สุกเนาะมาเบิ่งกัน อย่าบ่สุกอยู่เนาะตัวนี้พี่น้อง หมากมันยังน้อยอยู่เนาะ แถมคอยังแกกๆอยู่ ตัวนี้ก็ยังแกกๆอยู่พี่น้องจะสิสุกหรือบ่สุกเนาะ สวนเพิ่นเฮ็ดเสียเมื่อยเนาะพี่น้อง สวนมันสำปะหลังเพิ่นน่ะ ขุดก็ เพื่อสิได้เนาะเดือนหนึ่งเฮ็ดน่ะ เดือนหนึ่งเพิ่นถางป่าป่าอันแถวสวนนี่แล้วพี่น้อง แถวมาปลูกอีก สองเดือนบ่เฮ็ดนะ ฮอบ่ได้เพียงเลยเนาะ มันเกิดให้เบิดน่ะคืออยู่ อันนี้เกิดน้อยเดียวนึง พี่น้องต้นนี้นะ กุ๊กเนี่ยเป็นหมากเดียวหมากน้อยๆเนาะ เฮ้อ ตัวนี้ ตัวนี้สุกอยู่บ่บาดนี้ พอเอาอยู่บ่อยู่ว่าเนี่ย สองหน่วยพุ่นเนาะนี่ก็เนาะอยากแต่มันบ่เท่าไหร่สุกหน่อยเนาะ พ่อใหญ่ผู้มันก็ได้มาหน่วยหนึงมาพา
สี่หน่วย
ฮะ
สี่หน่วยเรื่องของพอ
สี่หน่วยบ่ อ๋อเพิ่นเอามาสี่หน่วยเพิ่นมาพาลองเบิ่งของเพิ่นเนาะ
สามหน่วย สามหน่วยนี่ห้าอีกอยู่
พาเบิ่งดูของเจ้าพอ พอมันสิสุกให้อยู่บ่
ชุกคนให้ขาเดียว มันชุกแล้วข้างมือตาย
นี่
ครับ
สุกให้เสือเนาะพี่เนาะเอาหมูให้เนาะ หมูให้เมื่อสวน
เมื่อเมื่อเมื่อมันชุกมัน เมื่อมันตายมันชุก
มามาพาห้องบ่พ่วงบัดนี้พี่เนาะ มาเบิ่งกันเนาะของบ่พ่วงสิสุกให้บ่ ขออันนี้ได้ เสียว อื้อหือ
โอ้ย
หมูหมูอันนี้นี่
พันใจเลย
อื้อหือ
ว่างูก็บ่เป็น ทำพันใหม่
อืม หมกหมูเออยอหมูน้ำผึ้งหั่นดอก คือว่าเหลืองว่ะพี่เนาะ นี่ สุกในหนึ่งเนาะของหัว บ่โทของผู้ใหญ่ผู้ซะ
บ่บ่ บ่เบิ่งมือมัน
พากินแบบนี้ได้เนาะ บ่สุก อืม หวานเฉยเนาะ อื้อหือ กินกลางดงกลางป่าบ่สุกก็แซ่บพี่น้อง บ่สุกก็แซ่บคือเก่าเนาะ โอ้ งัวที่มันเขาดงเขาป่าไปนำเนาะที่มัน มาเพิ่นกำลังตัดเนาะพี่น้อง ที่สอง
ที่พ่อผมก็ได้ไปสาบยับยับขึ้นไปแล้วมันห่างนี่ไปกำหนึ่งก็เอาเนาะจาน
สาม อันตัวอันตัวมันบ่เกิดดึงถิ่มเนาะพี่น้อง
ระยะ ระยะน้อยก็ยังสับได้หนึ่งใกล้เนาะ
ตัวมันบ่ปรุงนะ
แต่ราคาแขนนี่
ดึงถิ่มเบิด
สองแขนกับสองกกก็ยังใกล้มันกวนเกินแล้ว
เกิดน้อยเดียวตายตายกว่าเกิด
ตายหลายกลัว
ตายหลายกว่าเกิดเนาะพี่น้อง
ว่าตาวถือโอ้ยเขาเบิ่งมือมันพูนกับมือมันบ่ตายบ่คือไปได้ชุกนะ กับมือมันตายอยากชุกหมูนะ มือมันตายชุก มันก็เสียชีวิตอีกโลดเกินมัน เป็นไง
ตายไปจัก
จะพาถึงตุปง
สังสักขี้มันก็ขึ้นมาว่าจักพี่น้องขึ้นมาเฮ็ดคลิปว่าอยากเห็นเสียงรถอยู่เนาะ มามาสอบเทื่อที่สองบัดนี้ อันอันนี้กำที่หนึ่งเบิดแล้วเนาะพี่น้อง มากำที่สองบาทนี่
เดี๋ยวลงเลิกแล้วในสองปองสองปอง จือเด้อ นี่ไปเสียบไก่จ้ะ จือเด้อ กกทางปลาย เปิดไปห่าง
ใกล้สิเบิดแล้วบาดนี้พี่น้อง สอนยังตายอีกแล้วก็สุดแล้วเนาะพี่น้อง สอนแล้วก็ มันยังยังบ่ติดอีกเนาะ ตายแล้ว ถ้าอยู่ปลูกมันไวอยู่พี่น้อง ปลูกไวกว่าขุดคู่อยู่เนาะ ขุดคู่เพื่อสิขุดได้ บ่แม่นง่าย
ห่างโพด เบิ่งคือทาง พูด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  กลาง
เบิดตอนนี้พี่น้อง หน้าที่พ่อใหญ่ผู้ ปลูกเนาะบัดนี้
ตายเบิดพี่น้องเอ้ยมาสามไม้
สามไม้มันตายเบิด
ดำหน้าแล้ว
ตายหลายปลูกตอนนั้นฝนบ่ตกพี่น้อง
ตายจนเบิด
ถ้าฝนแบบเฮาเฮาปลูกฝนฮึ ฝนตกเลยเนาะพี่น้องตกอันนี้เลยนะ สิติดอยู่เนาะสิติดหลายกว่าอันนี้อยู่ ตอนนั้นยังยังแล้งๆอยู่ฝนบ่ทันได้ตกเพิ่นมาปลูกนะ บ่ทันได้ตกลิ้นเนาะ
เบิดจนมายั่ง
ซ่อมบ่แล้วบ่แล้วเบิดเนาะมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าเฮามาสวยเนาะตอนนี้มันก็ เดี๋ยวนี้ประมาณเออเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสิบสองโมงยังเลยพี่น้อง ย้อนซ่อมบ่เบิดเนาะมื้อนี้เนาะ พอมันเพลแล้วเอาเมียนซ่อมมื้อหน้าต่อพี่น้อง กันเนาะว่ามันสิมีหายอยู่บ่พี่น้อง เพราะว่าฝนก็หากะตกเนาะน้ำไม้เซาขี้มาหาก็บ่ได้เมื่อเพิ่นเพิ่นน่ะ
เลื่อน
ตีโตนเพิ่นเนาะหา
เอาใหม่
หาฮอดบ่ได้มื้อซ้ำเพิ่นน่ะบ่ได้พอหยอดเลยพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันได้เกิดเนาะฝนบ่ทันได้รินตกรินอันนี้ แต่ละฮอดยามมันบ่เออไว้ได้แล้ว
มันเลยนะฮะอ๋อคน
หากแต่มันบ่ทันได้ออกพี่น้อง
รุ่น
ฝนบ่ทันได้หึมแห้งเนาะ
นี่
ดินบ่ทันได้อ่อนเด้
นี่ไม่รู้เว้ยไม่ได้
มาหาเบิ่งอันหน่อไม้อันนี้เพิ่นเนาะ
มันไล่จุดๆไล่
หน่อไม้ไล่เมื่อแกงใส่เห็ด
เออจุด
กับแมงจ่งเฮาเนาะ
คนเล่นถ้าพออยู่กับเราข้าง
มันสิมีให้เฮาอยู่บ่เนาะ
นี่ เป็นงู ออกจากบริษัทหา
ได้เอ็กซีหาอันนี้เนาะเออสิบปลายอันนี้ก็พอแกงละแกงหลายก็บ่แซ่บพี่น้อง
อะไร
แกงพอได้กิน
ออกลูกเว้ย
สิได้ให้เฮาอยู่บ่เนาะ
คือนั่นออกใช่ไหม คนหากระตุกเนาะใหม่ ใหม่มันออกแล้วใหม่บาดมันดอก มันไล่ผู้ออกว่ะ
หน่อไม้ไล่บ่มีเลยหน่อไม้ไล่แซ่บกว่าหมู่พี่น้อง
ก่อนบนก่อน
แกงเนาะต้มก็ อืมมันหอม
เป็นไล่ไปเลย
หน่อไม้ไล่แซ่บกว่าหมู่เบิด อ๋อบ่มีหน่อไม้สังหน่อไม้ไร่พี่น้อง ไปหาเบิ่งหน่อไม้สังไผ่ที่เห็นพ่อใหญ่โพปลูกในสวนเพิ่นเนาะ ไปเบิ่งกันว่ามันสิมีให้เฮาอยู่บ่เนาะสิพอแกงให้เฮาอยู่บ่ ว่าสิเอามาแกงใส่อันนี้เนาะ สิบ่ได้แกงให้ ให้เลยบ่ หน่อไม้จังไผ่ยอดหนึ่งถ้ายอดใหญ่ก็พอแกงแล้วเนาะพี่น้อง หน่อไม้จังไผ่ ยอดสำแขนนี่เนาะ มามาหาเบิ่งกันพี่น้องบัดนี้ไม้จังไผ่ ว่ามันสิมีให้อยู่บ่เนาะ ได้จักยอดสองยอดก็พอแกงเลยพี่น้อง
เดียว
ถ้ามันยอดใหญ่เนาะ
ถ้าเกิดเกียงง่ายก็เอา
นี่ โอ้โหพี่น้อง
นี่ดู สองอัน
นี่พี่น้อง
ก็แกงเลยครับนี่
อันนี้ก็พอแกงเลยเนาะ ยอดมันใหญ่ๆถ้าแบบมันหักโอ้ฐานหักกระพุ้นเนี่ยเอาเมื่อต้มเนาะแซ่บๆนะหน่อไม้นี่นะ มันหวานนะพี่น้อง อำลำเลย
ตัวง่ายเดี๋ยวจนไปละ
ฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
หักกระพุ้นบ่ ตัวนี้หักกระพุ้นขึ้นนิดนึงเนาะ อืมแซ่บๆบัดนี้ ได้มากินแล้วบัดนี้
อืมอ่อน
สองหยอดนะพี่น้อง นี่ ได้แล้วบัดนี้
ง่าย
มากินง่ายเนาะ ได้เลยพี่น้องวันนี้ พอแก่เลยเนาะสองหยอดนี่ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามากับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพวกเฮาเด้อพี่น้อง สบายดี